قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع มิลลาฮิราะห์มานุราะฮิมสาลามุอะลัยกุมบะฮฺมุฮัมะตุลลอฮิมบะบราะกาตุครับขอครบรักความสาันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอ็อัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบาปของพระองค์เพื่ประสบเดี่น้องที่รักขวั่ลครับกับความรักความเมตตาดังนี้แหละครับที่อัลลอฮฺจะทรงประทานโปรยปลายความเมตตาความดีงามพี่น้องที่รักขวั่ลครับในหนึ่งปีชั่วรุร่มอัมฎอนนะครับรอัมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานอันกุรอาน หปีมี1เดือนนั่นก็คือผล,ลบุญมากมายที่เราจะทรงเตรียมไว้ให้กับบาวของพระองค์ด้วยกับพระองค์เองเพราะว่าการถือสิทธอดนั้นเป็นความดีเฉพาะพระองค์เท่านั้นครับและพระองค์ก็จะทรงเตรียมดังนี้ความดีเฉพาะด้วยกับพระมรดรนี่แหละนะครับให้กับผู้ศรัทธาให้กับบาปของพระองค์โดยเฉพาะในแต่ละรายบุคคลชพิธราชขอแเราครับ ตั้งธงปักธงรมฎอนไว้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นการฝึกฝนนะครับในภายภาคหน้าหลังจากออกจากจบจากรมฎอนไปแล้วจะได้นำบทเรียนความรู้การฝึกฝนการตั้งใจการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงของรอมฎอนให้เกิดคุณงามความดีเพราะนั้นครับบทเรียนในเรื่องของรอมฎอน,นมีมากมายนะครับเรามาพูดคุยกันครับอลัลลอฮ์ทรงประทานความดีแก่บรรด,ดาผู้ศรัทธาโดยกําหนดให้ หนึ่งเดือนเพื่อบาวของพระองค์ทําความดีและใกล้คิดต่อพระองค์นะครับนั่นก็คือเดือนรอมฎอนนะครับเดือนรอมฎอนที่มีความดีและความประเสริฐมากมายมากกว่าเดือนอื่นทั้งหมดแท้แท้จริงอัลลอฮ์ประทานอันกุรอานลงมาในเดือนนี้นะครับดังอายะ,าะยาดดกะะะะกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ทรงโพชนาดจำรัดก็คือชารูรอมฎอนันละซีอุนซิลาฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนัด ว่ายินาติมินมินอืมอามินอืมหด้วัลฟุร์กอลวัลฟุรกอนะครับในสุราอัลบากรออัยะาที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าุรอมดอนละดีอุนซิลฟิลุกุรานี่นงครับเดือนรอมฎดอนนั้นเป็นเดือนที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาในฐานะเป็นข้อแนะนำสำหรับมนุษย์และเป็นหลักฐานอันชัดเจนเกี่ยวกับ ข้อแนะนํานั้นและเกี่ยวกับสิ่งที่จะแยกระหว่างความจริงกับความเท็จแยกแยะระหว่างความจริงกับความเท็จพี่น้องครับแน่นอนครับพี่น้องที่รักขวอารอครับในเดือนนี้นะครับนั่นก็มีคืนของลลาตัวกอนนะครับในสิบคืนสุดท้ายอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราทีนี้เราลองมาพินิจ์ พิจารณาใครควรนะครับถึงการถือสดเราจะพบว่าการถือสดนั้นจะมีความแตกต่างไปจากการทำปฏิบัติศาสนากิจทางด้านอื่นๆซึ่งในอิสลามได้แยกนะครับไว้หลายๆการปฏิบัติศาสนากิจที่เราเรียกว่าการอิบาดาห์การอิบาดาห์ก็คือการเคารพบน,บนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮุวตาลาปฏิบัติตามคำสั่งห้ามคำสั่งใช้ของพระองค์นะครับอิบาดาห์ต่ออัลลอฮ์การละหมาดก,การจ่ายสกา a การไปทำพาร์ชถ้หากว่ามีความสามารถพอนะครับไปทำพาร์ชหากว่ามีความสามารถพอไปทําอุรราะการบริจาคทานการช่วยเหลือสังคมความเอนดูเมตาทั้งหมดล้วนอยู่ในหมวดของการปฏิบัติในเรื่องของอิบารห์ที่มีต่ออัลลอฮฺสุบฮานะฮูวาตลาตาลขนแน่งต่างๆฉะนั้นการปฏิบัติการถือสวดนะครับก็มีความแตกต่างไปจากอิบารห์อื่นเห็นได้ชัดนั่นก็คือการถือสินอดนะครับ ปัสจากการโอ้อวดไม่มีเรื่องของการโอ้อวดนะครับเพราะการถือสิโดเพื่ออ ah, ัลลอฮ์สุบฮานตัวสุบฮานอหัวตาลาซึ่งต่างจากการละหมาดการบริจาคก,การทำฮัตเพราะเป็นอิบดาดะเหล่านี้ครับหรือการปฏิบัติศาสนกิจที่เคารพรบนอบต่ออัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลานะครับล้วนทั้งหมดใช้การกระทําให้เห็นทั้งหมดเลยฮัตการกระทําให้เห็นละหมาดการกระทําให้เห็นนะครับ การบริจาคเป็นการกระทาที่ให้เห็นได้นะครับแต่การถือสวดเป็นการกระทาที่ไม่เห็นเฉพาะอะไรเฉพาะพระองค์เฉพาะบ่าวและพระองค์เฉพาะพระองค์และบ่าวเท่านั้นที่อรร์จะให้สิ่งที่ดีกับเขาเป็นการถือสวดเฉพาะกับอรรถแต่เพียงพระองค์เดียวนะครับไม่มีใครเห็นนะครับไม่มีใครเห็นเลยซึ่งต่างกับการถือสวดที่ไม่มีใครรู้นอกจาก บ่าวขาองอัลลอฮ์และอัลลอฮ์เท่านั้นนะครับอัลลอฮ์ทรงทราบดีถึงในกิจวัตรในกิจกรรมในสิ่งที่เป็นความดีที่บ่าวขาองพระองค์ได้ทำแต่ใน,นความหมายของการถือสดในประเด็นต่อมานั่นก็คือการระงับจากก,การกระทำที่ทําให้เสียสินอดซึ่งไม่มีใครรู้ได้เลยนอกจากด้วยกับตัวของเขาเองที่เขารู้และที่สําคัญที่สุดอัลลอฮ์ทรงทราบอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าบ่าวของพระองค์นั้น ถือศีลอดเพื่อพระองค์หรือเปล่าหลายคนนะครับท่านนาบีบอกว่าส่วนมากแล้วเนี่ยนภายภาคหน้าจะมีคนที่ถือศีลดก,ก็จะได้เพียงแค่ความหิวและความกระหายเท่านั้นเขาจะไม่ได้สิ่งอื่นเพราะหัวใจของเขาดันยังไม่ได้ยับยัง้งการปฏิบัติการกระทําของเขายังไม่ยอมยับยัง้งเพราะว่าเป้าหมายของการถือศีลอดก็คือการยับยั้งชั่งใจนะครับได้จากความหิว ได้แต่ความกระหายครับตอนนั้นความหมายของการถือดนั่นก็คือการระงับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เคยปฏิบัติเป็นประจำนิจสินนะครับการพูดการดินทาการใส่ร้ายการกล่าวคําที่ไม่ดีต่งตางๆทุกอย่างจะต้องหยับยั้งชั่งใจครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะ,ะปฏิบัติได้นะครับเป็นแนวทางเป็นต้นทุนที่จะทําไปสู่การปฏิบัตินอกเดือนรอมดอนครับถ้าเรามีความเคยชิน กับการที่ระง,งับจับยั้งชั่งใจไม่กล่าวร้ายนะครับไม่นินทาไม่ว่าร้ายกับกับใครแล้วครับเชื่อแลอเกินว่าหลังจากรมฎอนแล้วเนี่ยการปฏิบัตินั้นก็จะมีผลกับเขาเขาจะไม่ทําแบบนั้นแล้วครับเพราะว่าเขามีความคินคุ้นชินว่ารมฎอนนี่ไม่กล่าวร้ายใครไม่ว่าใครมีการควบคุมอารมณ์จิตใจโดยประมาณนั้นนะครับท,ท่าน ในกรณีหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับท่านที่ท่านอับดุลีมฮัมหมัดสุลลัลองอะลัยฮิวะสลามได้บอกโดยเฉพาะถึงความสําคัญของรอบอรดนก็คือทุกๆการงานของมนุษย์นั้นคือเขาเองครับทุกๆการงานของมนุษย์นั้นคือเขาเองนอกจากการถือสิลอดเพราะแท้จริงการถือสิลอดมันมันคือของอัลลอฮ์นะครับและพระองค์ก็จะตอบแทนให้กับเขาทุกๆการงานอื่นนะครับก็เพื่อตัวของเขาการ ละหมาดกับตัวของเขานะครับที่เขาปฏิบัติการสกาศการไปทำพา์อุมรอการบริจาคทานทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีคนเห็นแล้วหัวใจบางครั้งหัวใจอาจจะมีความอ่าวิสวัตนะครับหรือมีใจเอียงไปสู่สิ่งหนึ่งสิ่งได้อาจจะเป็นเรื่องของความบวิ <c oughs> ชัยตอนมันก็ทํางานของมันนะพี่น้องที่อาจจะด้วยกับ โอวดก็ได้อะไรก็ได้ประมาณนั้นแต่การถือสวดเฉพาะพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงบอกว่าทุกๆก,การงานของบ่าวของลอรหรือลูกหลานของอาดัมก็คือการที่เขาทําในสิ่งนั้นด้วยกับตัวของเขาครับแต่เฉพาะการถือสินอดนะครับเพราะแท้จริงการถือสินอดนั้นก็คือเพื่ออลอร์ซสุบฮานหัวตลาและพระองค์ก็จะทรงตอบแทนให้กับบ่าวของพระองค์ ฉะนั้นเป็น้องที่รักขอดแล้วครับถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบว,ว่าการถือสิ้นอดเปรียบดังโรงเรียนหลังหนึ่งที่มุสลิมทุกๆคนได้รับบทเรียนอย่างมากมายและมีประโยชน์ถ้าจะเปรียบเหมือนโรงเรียนนะครับมอตรอสตุรรมอตนะครับการถือซอดก็คือเปรียบว่าทั้งเดือนคือการฝึกฝนในช่วงของรมอนคือเข้าฝึกฝนนะครับเป็นโรงเรียนฝึกฝนนะครับหนึ่งเดือน ของรอม a อนฝึกฝนจิตใจสถานภาพนะครับทั้งหลายทั้งปวงเปรียบเสมือนกับโรงเรียนเลยทีเดียวครับเราก็นําสิ่งนี้ไปใช้นอกบทเรียนนะครับนอกโรงเรียนนี่คือสิ่งที่สามารถที่จะฝึกฝนโดยปักธงไว้ในช่วงของรอม a อนครับถ้าจะเปรียบอย่างที่นายว่าก็เป็นโรงเรียนหลังหนึ่งนะครับการถือศีอดในรม a อนมุสลิมทุกคนเนี่ยได้รับบทเรียนอย่างมากมายมีประโยชน์ครับแล้วก็ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่รทรงกำหนดโรงเรียนหลังนี้ขึ้นมาด้วยพระองค์เองและเรียกร้องให้บ่าวขบวงเข้าไปสู่การฝึกฝนจากโรงเรียนหลังนี้คือมัตตรสตุรอมอตอนที่อัลลอฮ์จะทรงให้บ่าวขะองได้รับสิ่งที่ดีงามครับอัลกุรอ่านพี่น้องครับอายะที่อัลลอฮ์จะทรงพจนาตด,ดํารัสยาอิยฮัลลาซีนอามโนกุติบะอะลเลกุมุสซิยามกามากุติบะอัลลาซีนาม็ควาบัลิกุม และอัลละกุ่มตตะก,ก,กูลนะครับในยกักราที่อัลอลอฮฺสุบฮานะฮูวาตาลาได้ทรงพจนาตํารรับพระองค์ได้เลื่อนสถานภาพของบ่าวของพระองค์ว่าบรรดาโอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอย๋ยการถือสิ้นอดนั้นได้ถูกกาหนดแก่พวกเจ้าแล้วเช่นเดียวกับที่ได้ถูกกาหนดแก่บรรดา,าผู้ประชาชาติทุกคนก่อนหน,น้าพวกเจ้าเพื่อเพื่อเพื่อว่า พวกเจ้านั้นจะได้มีความยำเกรงฉะนั้นเพื่อว่าไม่มีอะไรมากวางกั้นเลยหลานเราหวังว่านะครับสิ่งนี้อัลลอฮ์ก็ยังทรงให้โอกาสว่วาหวังว่าทั้งหมดแล้วเนี่ย่อจะได้ให้เกิดได้รับเป้าหมายที่ชัดแจ้งก็คือให้เกิดความยำเกรงฉะนั้นการถือสุด,ดเป้าหมายที่แท้จริงก็คือเพื่อความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตาลาไปนะครับพอพูดถึงโรงเรียนนะครับคุณครูที่สอนนักเรียนนะครับ บางทีเด็กในชั้นเรียนเนี่ยนะครับทำไมถึงมีสอบไปที่หที่2องทำไมมีคะแนนที่แตกต่างกันนะครับบางคนขยันก็ได้คะแนนดีนะครับได้เปอร์เซ็นต์ดีๆได้คะแนนดีๆนะครับแต่ดเด็กก็ไม่ขยันนดะเพียงแค่สอบผ่านสอบได้แค่สอบผ่านนะครับแค่สอบผ่านครับแต่จะใหะ้จังเกือบตกก็ยังพอได้อยู่นะครับ เกือบตกเนี่ยนะครับคือไม่ตกแต่เกือบตกอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะมีความลดหลั่นของแต่ละคนขึ้นอยู่ของแต่ละบุคคลนะครับเหมือนกับนักเรียนที่ขยันคะแนนดีนะครับคะแนนคะแนนมาเต็มเลยนะครับถ้าหากว่าไม่ขยันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าได้น้อยฉะนั้นความเป็นผู้ที่ศรัทธาไปนนลลแล้วครับลาอัลละกุมตะตะโกนเอาล่ะไดยทรงให้เกิดความกว้างๆไว่ที่อุลมะได้ ให้ข้อคิดนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้เขาเลือกเข้าไปสู่เป้าหมายของเป็นผู้ที่มีความยำเกรงนะครับเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนว่าเวลาเขาเข้าเรียนถ้าขยันหมั่นเพียรดูหนังสือโดยประมาณนี้เขาก็จะมีคะแนนที่เด็มเพราะนั้นบาา่าวขอ้ารต้องการที่จะให้ได้รับคะแนนเต็มๆผลบุญเต็มๆเขาจะต้องขนขวายในช่วงของรอมาดอนครับแน่นอนครับในโรงเรียนหลังนี้ก็เมนกันก็เป็นมีการเดินป็ประยะนะครับหนึ่งเดือนใน ทุกๆปีหลักสูตรของโรงเรียนได้สูก่กำหนดเอาไว้อย่างครบถ้วนจากการอดอาหารเครื่องดื่มอารมณ์ทางเพศนะครับตั้งแต่แสงฟยับนะครับตั้งแต่เช้ามืดหลังละหมาดเมื่อเริ่มละหมาดซุบฮีนะครับพออัลลอฮฺอักุอบารอาจานและเสร็จเรียบร้อยนั่นคือเวลาของการจะต้องเราทานอาหารซูฮูรนะครับหลังจากนั้นก็ต้องถือส่วนตลอดวันแล้วนะครับจนกระทั่งถึงตะวันรับเป่าฟ้าก็หมายรวมหมายจนกระทั่งอย่างที่เราทราบว่า ช่วงของละมานซุบฮีจนกระทั่งถึงอาซานมักกะริบนะครับหลังมักกะริบพออาซานอัลลอฮฺอักบัตก็ถือสินอดอก็ละสินอดนะครับโดยประมาณนี้พี่น้องครับในขณะเดีวยวกันนะครับการถือศีลก็ยังให้บทเรียนกับเราอย่างมากมายฉะนั้นเป้าหมายของการถือสินอดพี่น้องครับเรามาเข้าสู่โรงเรียนแห่งการฝึกฝนหม่านกันนัน่นคือโรงเรียนแห่งรมอรฎอนนะครับรมอรฎอน มดรสตุรรอมดอนนี่แหละครับเข้าไปฝึกฝนพระอัลลอฮ์ทรงให้โอกาสในหนึ่งปีหนึ่งเดือนที่บาปของพระองค์ได้เข้าไปสู่โรงเรียนแห่งการฝึกฝนจิตวิญญาณ إ ي م านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮัวตาลาและนําเอาการฝึกฝนช่วงของรอมฎอนไปใช้นอกรอมฎอนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านพบมาี่น้องครับวันนี้จะลาไปก่อนซุบฮานะกัลลอฮุมณอัลลอฮ์อย่าหันที่แกอัลลอฮ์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 อัลลอ قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع